สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับพบกับเรานะครับช่องพังกุ๊กกิ๊กนะครับผม ครับวันนี้พ่อควานนะครับผมนะครับ ได้นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่นะครับเมตตานะครับเป็นหญ้ามัดนะครับมาให้เรานะครับครอบครัวน้องกุ๊กกิ๊กนะครับผมวันนี้นะครับ กับเมื่อวานนะครับผมนะครับ เมื่อวาน เมื่อวานยี่สิบมัดนะครับวันนี้ ห้าสิบห้าสิบมัดนะครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับแต่ก็ นับเป็นยาที่น้องช้างชอบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวพ่อควานนะครับ จะพาไปให้น้องช้างกินนะครับผมนะครับ นี่ก็โยนไปบางส่วนแล้วนะครับเมื่อวานก็กินหมดแล้วนะครับยี่สิบมัดนะครับ กินไวเหลือเกินนะครับ นี่ก็เป็นหญ้าน่าจะเดินทางมาจากไกลอยู่นะครับน่าจะจังหวัดศรีสะเกษอยู่นะครับนี่ เป็นหญ้าอ่อนนะครับผมนะครับ เดี๋ยวพ่อควานนะครับจะเอาไปให้กินนะครับดูนะครับสัก สี่ห้ามัดก่อนนะครับผมนี่เลยไปเลยนะครับ โอเคโอเคมานี่เร็ว เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับเมื่อกี้นะครับ ขอบคุณค่าก็เร็วขอบคุณค่าสวยก่อนเร็ว ใครสวยก่อน นี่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  ขอบคุณค่าสวยก่อนเร็ว เชิง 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 ครับนะครับนี่นะครับ โอ้เป็นหญ้าสวยๆเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมสามท่านนะครับผมเมื่อวานนะครับ มีของ คุณพ่อนะครับไพรัตน์นะครับแล้วก็ คุณแม่นะครับ คุกกี้นะครับผมนะครับที่ท่านนะครับเมตตามานะครับผมนะครับ ยี่สิบมัดนะครับเมื่อวานนะครับผมนะครับ เราก็ทำการให้สาวอวบกินหมดแล้วนะครับวันนี้ก็มีของคุณแม่ดี้นะครับแล้วก็คุณพ่อไพรัตน์อีกนะครับผมสองท่านนะครับผม นับห้าสิบมัดนะครับผมวันนี้นะครับผม นะเป็นยาอ่อนที่น้องช้างชอบมากเลยนะครับผมดูกินคำละเกือบมัดเลยก็ว่าได้นะครับผมนะครับ แล้วก็สลับผัดเปลี่ยนนะครับผมไม่ว่าเป็นหญ้าอ่อนนะครับหญ้าแก่นะครับแล้วก็ต้นสับปะรดนะครับแล้วก็ต้นกล้วยนะครับให้น้องได้ทานนะครับผมหลายๆอย่างนะครับผมนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีทั้งสามท่านนะครับผมที่ เมตตานะครับผมนะครับ นะเป็นน้องช้างที่นะครับเป็นหญ้าที่น้องช้างชอบทานนะครับบอกว่ารู้ผิดนะครับ ก็ ต้องกราบขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะครับผมนะครับวันนี้ห้าสิบมัดนะครับของคุณแม่ดี้นะครับยี่สิบห้ามัดแล้วก็ของคุณพ่อไพรัตน์ยี่สิบห้ามัดนะครับท่านละยี่สิบห้ามัดนะครับวันนี้นะครับผม นะครับวันนี้มีห้าสิบมัดนะครับเมื่อวานนะครับ ยี่สิบมัดก็ ทานวันเดียวเลยนะครับผมถ้าเป็นหญ้าอย่างนี้นะครับถ้าเป็นน้องช้างรุ่น ใหญ่ๆเหมือนสาวอวบนะครับก็ มีเท่าไหร่ก็กินเท่านั้นนะครับหรือว่าเราจะจำกัดนะครับ ผมนะครับวันนี้น่าจะให้ทานสัก สิบห้ามัดถึงยี่สิบมัดพอนะครับไว้กินพรุ่งนี้ด้วยนะครับก็จะเหลือกินได้อยู่นะครับพรุ่งนี้นะครับยังไม่แห้งนะครับ กราบขอบพระคุณนะครับพี่ๆแม่นะครับ ทั้งสามท่านด้วยนะครับ ผมนะครับ คุณพ่อท่านด้วยนะครับ ผมนะครับ ที่เมตตานะครับ เป็นยาอ่อนๆนะครับ สั่งสั่งมาให้เลยนะครับ มีพ่อควานแม่ควานนะครับ ผมนะครับ ครอบครัววันชัยนะครับ ที่มาส่งให้นะครับ ผมนะครับกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผมนะครับ นี่ก็อูดูดูใจเย็นๆใจเย็นครับ อร่อยน่าดูเลยนะครับ ผมนะครับ กินเกือบคำละมัดก็ว่าได้นะครับ เพราะว่าฤดูหน้าแล้งนะครับ ช่วงนี้บ้านเราก็ ไม่มีหญ้าเขียวนะครับ ที่จะให้ได้กินนะครับ ถ้าเป็นหญ้าเนเปียก็เป็นหญ้าแห้งๆนะครับ ในช่วงนี้นะครับ ผม นะครับเราก็ห่างหายมาหลายวันนะครับ ผมนะครับวันนี้ก็ นะครับ มาถ่ายคลิปนะครับ ผมนะครับ ขอบคุณนะครับพ่อพ่อแม่แม่นะครับ ทั้งสามท่านนะครับ ที่เมตตานะครับ ผมนะครับซื้อยาสดๆนะครับ จากสวนเลยนะครับ ผมนะครับเดินทางมาจาก จังหวัดอื่นนะครับ มาส่งนะครับ ให้น้องช้างของเรานะครับกราบขอบพระคุณทั้งสามท่านด้วยนะครับ ผมนะครับ ก็พ่อควานนะครับ กับครอบครัวน้องกิ๊กนะครับ ก็ไม่มีสิ่งอื่นสิ่งใดนะครับ ที่จะตอบแทนนะครับ นอกจากคำว่าขอบคุณนะครับพ่อพ่อแม่ทุกๆท่านเลยนะครับ ผมนะครับ บางท่านก็สนับสนุนนะครับ เป็น ผลไม้ออนไลน์นะครับ ผมในครอบครัวน้องกิ๊กนะครับ ให้ได้นะครับ มีหญ้ามีอะไรให้ได้ทานนะครับมีต้นสับปะรดนะครับ ผมนะครับ ครับขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ผม ดูกินหลับตากินเลยนะครับ ผมอร่อยน่าดูเลยนะครับ ดูเสียงปะปะ อาบน้ำเสร็จตัวก็จะเงาเงาประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไม่เกินห้านาทีนะครับ เดี๋ยวก็จะคลุกแป้งนะครับคลุกฝุ่นนะครับ ผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ฝากพี่ๆแม่นะครับ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องกิ๊กด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผมนะครับ นะครับกด Subscribe นะครับ กดติดตามนะครับ ให้น้องด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ครอบครัวเรานะครับทำคลิปใหม่ๆนะครับให้พี่ๆแม่ได้รับชมนะครับ ผมนะครับ อันนี้ก็ ยุติคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ ผมสวัสดีครับ